สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเรามีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคยครับ ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆ ดูไว้ ดื่มน้ำอุ่นตามช่วงเวลา ดื่มให้ถูกวิธี ช่วยได้ในหลายเรื่อง แน่นอนว่าการดื่มน้ำเป็นเรื่องสำคัญมากๆต่อสุขภาพร่างกายของคนเรา หลายๆคนมีข้อสงสัยกันว่าจริงแล้วเราควรดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำเย็นกันแน่ และต้องดื่มในช่วงเวลาไหนกันแน่ ถึงจะดีต่อสุขภาพของเรา และในวันนี้เราได้มีเรื่องคลายข้อสงสัยของทุกคนมาฝากกันครับ ความจริงแล้วนั้นทางแพทย์ได้ออกมาแนะนำว่าเราควรดื่มน้ำอุ่นและในช่วงเวลาดังต่อไปนี้ เวลา ห้านาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกา ในช่วงเวลานี้การดื่มน้ำอุ่นจะมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการขับถ่ายที่ดี โดยดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วจะช่วยในการขับของเสียออกมาอย่างหมดจด ดื่มให้เป็นประจำเพื่อให้เกิดความเคยชินของร่างกายเรา เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้วในช่วงเวลานี้จะช่วยให้การทำงานของระบบย่อยอาหารนั้นดีขึ้น มีการทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ สิ่งตกค้างที่ติดอยู่ตามระบบทางเดินอาหารนั้นจะช่วยให้หลุดออกมาจนหมด ทำให้รับสารอาหารจากอาหารที่ทานเข้าไปใหม่ได้ดีกว่าเดิม แนะนำว่าอาหารเช้าควรเป็นเมนูที่มีน้ำจะดีมากครับ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา ให้ดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำที่อุณหภูมิห้องหนึ่งแก้ว โดยหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จ จะช่วยให้การทำงานในเรื่องของหัวใจ ร่างกายจะสูบฉีดได้ดี และยังช่วยลดความเครียดได้ด้วย เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ในระหว่างวันเราได้ทำกิจกรรมและใช้พลังงานไปเยอะ การดื่มน้ำอุ่นหรือน้ำที่อุณหภูมิห้องก็จะช่วยชดเชยการขาดน้ำไปตลอดทั้งวันที่ผ่านมา ช่วยให้การเติมเต็ม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ให้ดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว เพราะการดื่มน้ำอุ่นในเวลานี้จะทำให้ร่างกายผ่อนคลาย และเป็นการสำรองพลังงานเอาไว้ใช้ในเวลาค่ำ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา เวลาก่อนเข้านอนนั้นให้เราดื่มน้ำอุ่นหนึ่งแก้ว จะช่วยทำให้ร่างกายได้มีการพักฟื้น และเป็นการสร้างความอบอุ่นแก่ร่างกายก่อนนอน ทำให้หลับสบายตลอดทั้งคืน ข้อแนะนำในการดื่มน้ำอุ่น หนึ่ง การดื่มน้ำอุ่นนั้นควรเป็นน้ำอุ่นที่ไม่ร้อนจัด สามารถดื่มได้ง่าย หากใครที่ไม่ชอบดื่มน้ำอุ่น ก็ให้ลองเปลี่ยนจากน้ำอุ่นมาเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้องก่อนก็ได้ สอง หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอุ่นจากการออกกำลังกาย ควรเป็นน้ำที่อุณหภูมิห้อง เนื่องจากร่างกายมีอุณหภูมิที่สูงมากอยู่แล้ว ไม่ควรเพิ่มความร้อนในร่างกาย สาม ควรดื่มน้ำอุ่นหลังจากที่เรารับประทานอาหารอยู่เสมอ เพราะถ้าหากเราทานน้ำเย็นในปริมาณที่มาก ไขมันในร่างกายจากอาหารจะมีการจับตัวเป็นก้อน ทำให้ย่อยได้ยากกว่าเดิม ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ